สอฤาษีแสวงหาสิ่งสูงสุด เพื่อมนุษย์อยู่เย็นเป็นสุขสันต์ คำว่าฤาษีฤาษีเนี่ยเขาแปลว่าผู้แสวงหาสิ่งสูงสุด ไม่ใช่แปลว่าฤาษีสวมชฎาถือไม้เท้างองอเที่ยวขอทานหรือเที่ยว ทำอะไรตามแบบ ที่เห็นกันอยู่ในภายนอกนั่นไม่ใช่ฤาษีในที่นี้ฤาษีแปลว่าผู้แสวงหาสิ่งที่สูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ พระพุทธองค์ทรงเป็นมหาฤาษีเป็นจอมฤาษีทรงแสวงหาและค้นพบสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้รับได้มีคือธรรมะเครื่องดับทุกข์โดยประการทั้งปวง เราก็เป็นฤาษีตาม พระองค์ แสวงหาสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ ท่านได้รับแล้วปฏิบัติได้รับผลเป็นส่วนตัวแล้วก็ช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้รับ ผลเป็นสูงสุดอย่างนั้นบ้างทุกคนเป็นฤาษี ทุกคนควรเป็นฤาษีคือแสวงหาสิ่งสูงสุด ที่มนุษย์ควรจะได้รับด้วยกันจงทุกคนเถิด แล้วก็จะได้เป็นผู้พบ ชีวิตชนิดที่ เยือกเย็นเป็นสุขอยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวง สอฤาษีแสวงหาสิ่งสูงสุดเพื่อมนุษย์อยู่เย็นเป็นสุขสันต์ สอเสือที่ดีๆมีคุณธรรม คนพากันให้เกียรติไม่เกลียดชัง สอเสือเคยได้ยินก็สะดุ้งว่ามันอันตรายมันกัด เอาเป็นอันตรายแก่ชีวิต แต่มันก็ยังมีแง่ดีมีคติดีๆที่ควรจะ ถือเอามาเป็น เครื่อง ระวังสังวร มันเป็นเสือฆ่าคน มันก็ไม่ไหว เป็นเสือกินคนก็ไม่ไหว เป็นเสือทำอันตรายคนเป็นเสือนั่นเสือนี่ที่ตำรวจก็ตามจับนี่มันก็ไม่ไหว สอเสือที่ดีๆนั่นมีหลักเกณฑ์ที่ว่าเป็นเสือไม่ขอเนื้อใครกินถ้าเป็นเดี๋ยวนี้คนในโลกมันไม่มีอย่างนั้นมันมีแต่ให้คนอื่นช่วยเพราะเขาไม่ช่วยเขาหาใจดำ มันตั้งใจแต่จะให้คนอื่นช่วยมันงอมืองอเท้า มันนอน อ้าปากให้คนเอาอาหารมาใส่อย่างนี้มันไม่ใช่เสือ ถ้าเป็นเสือมันไม่ต้องขอเนื้อใครกิน มันต้องช่วยตัวเองได้ แล้วมันต้องมีอะไรอะไรที่ ทำให้คนเกรงขาม เป็นเสือในทางที่ถูกต้องก็คือมีธรรมะ กำจัดไอ้สิ่งที่ไม่ควรจะมีคือ กิเลสและความทุกข์ถ้าเป็นเสือจริงมันก็ต้องมีหน้าที่กำจัดกิเลสและความทุกข์ ถ้ามันเป็นเสือจริงมันก็จะทำหน้าที่ปราบปรามคนอันธพาล ไม่ใช่มาเบียดเบียนสาธุชน คนทั่วไปให้เดือดร้อน สอเสือที่ดีมีคุณธรรม มีคุณธรรม คนพากันให้เกียรติไม่เกลียดชัง กับนับถือเสือ หอหีบเหมือนหทัยใส่ชีวิต ชวนกันคิดให้วิไลดังใจหวังหอหีบหอหีบ เหมือนกับหทัย ใส่ชีวิตคือหัวใจดวงใจดวงใจหัวใจก็ตาม ถ้ามันเป็นเหมือนกับหีบแล้วก็ใส่ชีวิตไว้อย่าให้ชีวิตแตกสลาย มีหีบก็คือว่ามีเครื่องป้องกันที่ปลอดภัยอะไรมีค่าก็ใส่ไว้ในหีบเก็บรักษาไว้ได้ ชีวิตนี้มันมีค่า สูงสุดในความหมายธรรมดาธรรมดาทั่วไป ยังไม่เป็นพระอรหันต์อยู่เพียงใดชีวิตก็ยังมีค่าอยู่เพียงนั้นนะ ก็มีหีบใส่ชีวิตคือดวงหทัยหฤทัยดวงใจที่ดีคือประกอบไปด้วยธรรมะ มีดวงใจที่ประกอบไปด้วยธรรมะมีหฤทัยที่เต็มไปด้วยธรรมะ พอมากพอเพียงพอที่จะใส่ชีวิต ทุกคนชวนกันคิดให้ได้มีหฤทัย ที่ดีที่สุดที่งดงามที่สุดที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับจะใส่ชีวิตไว้ ให้ชีวิตปลอดภัยที่สุดเจริญงอกงามก้าวหน้าที่สุด มีความเป็นอยู่อย่างสงบเย็นถึงที่สุดเหมือนกับมีหีบ ใส่ชีวิต ถึงที่สุด เท่าที่มนุษย์ควรจะมีกันได้นั่นเอง หอหีบเหมือนหทัยใส่ชีวิต ชวนกันคิดให้วิไลดังใจหวัง ลอจุลายอดสมองต้องระวัง อย่าให้พลั้งพลาดผิดชีวิตวาย ลอจุลาจุลา นี่ก็แปลว่าไอ้ กระหม่อม แห่งชีวิต กระจุกที่เป็นกระหม่อมแห่งชีวิต ที่เขามักจะปลูกผมให้ ขมวดเป็นปมอยู่ที่ตรงนั้นที่เรียกว่าจุกจุกนี่คือจุลา ยอดสุดแห่งศีรษะ จุลา คือยอดสมอง ยอดศีรษะ จะต้องระวังรักษาให้ดีๆเพราะว่ามันเป็นยอด มีเครื่องประดับจุลาให้ดีๆ ให้จุลาหรือยอดหรือสมองของชีวิตนั้น มีความปลอดภัยมีความถูกต้องมีความเจริญรุ่งเรืองเบิกบานงดงาม มีจุลาก็คือว่ามียอดแห่งสมองชีวิตและจิตใจ ถ้าทำผิดมันก็คือตายแหละ ศูนย์รวมมันอยู่ที่นั่นอย่ามีการทำผิดที่นั่น จง รักษาจอมหรือรักษายอดหรือรักษาจุดศูนย์รวมของชีวิต คือจุลาจุลาไว้ให้ดีๆ ลอจุลายอดสมองต้องระวังอย่าให้พลั้งพลาดผิดชีวิตวาย ออ่างวางไว้ใส่ก้อนทอง รีบสนองใส่ให้ได้ ดังใจหมาย พูดถึงคำว่าอ่างอ่างอ่างกันก่อนมันต้องมีไว้สำหรับใส่อะไรนะใส่น้ำก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ที่มันควรจะใส่ไว้ในอ่าง ถ้าใส่น้ำก็จะไปชะล้างสิ่งของอะไรบางอย่างไว้มันก็เพื่อปลอดภัย แต่เราจะมีออ่างสำหรับใส่ก้อนทองกันดีกว่า ก้อนทอง มันจะใส่ไว้ในอ่างชนิดไหน มันก็เหมือนกับร่างกายทั้งหมดอัตภาพทั้งหมดนี่มันเหมือนกับอ่าง สำหรับใส่อะไรลงไปได้เราจะใส่อะไรเราต้องใส่สิ่งที่มีค่า ในที่นี้ก็จะเปรียบเหมือนกับทองมีแท่งทองมีก้อนทองใส่ไว้ลงไปใส่ลงไปในอ่างแล้วดูก็สวยดี มีหลักประกันที่ดีจะใช้เป็นประโยชน์อะไรเมื่อไรก็ได้ ขอให้มีร่างกายชนิดที่เหมือนกับอ่างใส่ก้อนทอง อย่าให้กลายเป็นซากศพไปเสียทั้งอ่างไปเสียทั้งเนื้อเป็นเสียทั้งตัว ตายเน่าตั้งแต่ยังไม่ทันตายนะบางคนนะตายเลยเน่าแล้วเนี่ยยังไม่ทันตาย อย่างนี้เราออ่างนี่มันใส่ซากศพออ่างคือชีวิตต้องใส่ก้อนทองใส่คุณธรรมสำหรับความเป็นมนุษย์ ให้ดีที่สุดตามที่เราจะทำได้ แล้วก็ต้องมีสะสมไว้เรื่อยๆโดยความระมัดระวังด้วยความไม่ประมาท มันก็จะใส่เพิ่มเติมขึ้นมาได้ทีละนิดทีละนิดแล้วมันก็จะเต็มอ่างขึ้นมาสักวันหนึ่ง ขอให้ทุกคนรีบตั้งใจ ใส่ไว้ให้ได้ก่อนแต่ที่จะตาย ออ่างวางไว้ใส่ก้อนทองรีบสนองใส่ให้ได้ดังใจหมาย พอนกฮูกตาดีมีประกายมองเห็นได้แม้ค่ำมืดยืดยาวไกล รู้กันอยู่ทุกคนว่านกฮูกนั่นตามันพิเศษมันมองเห็นได้ในที่มืดจะเพราะอะไรก็อย่าไป ศึกษามันเลยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่เอากัน ในปรากฏการณ์ที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ว่านกฮูกมันเห็นได้ในที่มืด คนเรา ตาธรรมดาเห็นไม่ได้ในที่มืด ต้องจุดตะเกียงต้องสร้างไฟฟ้า เดี๋ยวนี้จะขวนขวายกันจะสร้างไฟฟ้าทั่วประเทศอยู่เมื่อคนตามันเห็นเองไม่ได้มันต้องอาศัยแสงสว่าง แต่ว่าแสงสว่างชนิดนั้น เป็นแสงสว่างของตาตามธรรมดา มีตาอีกชนิดหนึ่งสำคัญกว่าตาชนิดธรรมดา คือตาแห่งจิตใจ ตาที่จะมองเห็นธรรมะมองเห็นความจริงของธรรมชาติ จะมองเห็นกฎธรรมชาติมองเห็นหน้าที่ ตามกฎของธรรมชาติมองเห็นผลอันถูกต้องแท้จริงที่จะมาจากการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเรายังไม่มีตานี้กันนะเรียกว่าไม่เห็นในที่มืด ต้องศึกษาฝึกฝนอบรม ทำอยู่ทำอยู่กระทำอยู่ให้เป็นการ เจริญก้าวหน้าพัฒนาในทางจิตใจโดยเฉพาะ จนกว่าจะมีตาในทางจิตใจเกิดขึ้น แล้วก็จะเห็นได้ในที่มืด เหมือนนกฮูกหรือดีกว่านกฮูกดีกว่านกฮูก นกฮูกไม่จะมองเห็นในที่มืด มันก็เป็นที่มืดทางวัตถุเท่านั้นแหละ ตามนุษย์อบรมดีแล้วเห็นในที่มืดในทางจิตทางวิญญาณ มันมืดในที่มืดที่ แม้นกฮูกก็มองไม่เห็นนั่นเราก็จะมองเห็น เห็นความจริงเห็นธรรมะเห็นธรรมะ ที่เป็นสัจธรรมเห็นธรรมะที่เป็นธรรมสัจจะ เห็นทุกขั้นตอนทุกขนาดทุกมิติทุกทิศทาง แล้วก็เรียกว่าเห็นในที่มืด ที่ แดงแสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึงที่มืดที่แสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึง มนุษย์สามารถที่จะมีตาชนิดที่ส่องลงไปถึงเห็นได้ในที่ที่แสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึง แม้เราจะหลับตาเสียก็ยิ่งเห็นชัดมากขึ้นไปอีกเพราะเรามีตาชนิดหนึ่ง ซึ่งเห็นได้ในที่มืด ที่แสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึง พอนกฮูกตาดีมีประกายมองเห็นได้แม้ค่ำมืดยืดยาวไกล ธรรมะ มีความหมาย ที่จะกระจายออกไปได้เป็นข้อข้อ ประกอบกันเข้ากับตัวพยัญชนะอักษรแต่ละตัวเรา ตั้งแต่ตัวกอถึงตัวหอ ในความหมายดังที่กล่าวมา ท่านเรียนกขอกันมาจบเจนแคล่วคล่องว่องไวดีแล้ว จงเรียนกขออย่างนี้กันบ้างเถิดกขอของธรรมะกขอของธรรมะในระดับศีลธรรม แตกฉานเข้าใจดีแล้วก็จะมีโอกาสเล่าเรียนกขอแห่งธรรมะ ในระดับปรมัตถธรรมสืบต่อไป ซึ่งจะมีในโอกาสข้างหน้า ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้กขอ ในทางฝ่ายศีลธรรม นำมาใช้เป็น เครื่องประกอบ ในชีวิตของตนให้เป็นชีวิตที่มีแสงสว่าง ในการประพฤติกระทำให้เกิดความรอดพ้นในทุกอย่างทุกประการ หมดปัญหาแห่งชีวิตได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับจงทุกๆคนเถิด